ครับผมก็ขอสวัสดีพี่ๆสมาชิกฮอกเซตทุกท่านนะครับฮอกเซตไม่เคยเทมีแต่เปให้เต็มๆนะครับมานะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมานะครับบอกเล่าเรื่องราวของระบบเฮติเกตนะครับว่าทำไมนะครับเราทุกคนนะครับที่สมัครเข้ามาในนะครับฮอกเซตจึงจะต้องสร้างเฮติกเกตเพราะอะไรนะครับไปดูกันนะครับเฮติเกตนะครับคือคือระบบ การสร้างผลตอบแทนแบบไร้ขีดจำกัดด้วยการใช้ตัว๋วเฮดิเก็ตนะครับเพื่อสร้างรายได้แบบไม่จำกัดนะครับเป็นการลงทุนครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีวิตนะครับลงทุนครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีวิตหมายความว่าไม่ต้องลงทุนอีกแล้วนะครับอ่ะนะครับหมายความว่าอย่างนี้หมายความว่าเฮดิเก็ตนะครับคือตั๋วที่ใช้ในการเปิดสัญญาอัจฉริยะสำหรับการขูดทอก ตอนนี้ฮอกยังถูกขุดออกมาน้อยนะครับเพราะฉะนั้นการขุดฮอกสามารถใช้ T.I.X และฮอกในการสร้างเฮดติเก็ตทำไมผมถึงบอกว่าลงทุนครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีวิตเพราะอะไรเพราะว่าเฮดติเก็ตนะครับที่สร้างขึ้นมาภายใต้ <c oughs> การใช้ฮอกหรือใช้ทอนในการสร้างนะครับหมายความว่านะครับเฮดติเกตนะครับไม่มีวันหมดอายุนะครับ ไม่มีวันหมดอายุ <c oughs> สามารถขุดฮอกไปได้ตลอดนะครับขุดไปได้เรื่อยๆเลยนะครับผ่านระบบ h o กเซดด์รนะครับ <c oughs> ต่อมานะครับเมื่อทีมงานของเรานะครับมีการสร้างระบบนะครับเฮดเจตขึ้นมาจึงมีระบบเกิดขึ้นก็คือระบบ Headfund ็ดไวเซอร์นะครับเฮดฟันเอ็ดไวเซอคืออะไรคือระบบที่ปรึกษากองทุนนะครับคือระบบที่ปรึกษาของทีมนะครับคอย ให้ความช่วยเหลือแก่ทีมงานของเราที่ต้องการสร้างผลตอบแทนแบบไร้ขีดจำกัดจากการขุดเหรียญฮอกนะครับโดยที่ปรึกษาจะได้รับผลตอบแทนดังนี้เป็นพาสซีฟอินคอมนะครับ <c oughs> ที่ปรึกษานะครับที่ปรึกษาหรืออัปไลน์4ชั้นด้านบนของเราจะได้รับผลตอบแทนดังต่อไปนี้นะครับ <c oughs> การแนะนำตรงนะครับลึก4ชั้นรวม 15%, นะครับเลเวลที่1นะครับชั้นที่1 แนะนำได้ไม่จํากัดนะครับ8%นะครับชั้นที่2 4%ชั้นที่3 2%และชั้นที่4ี่1%นะครับโดยผลตอบแทนเราจะได้ค่าแนะนําตอนไหนได้ก็ต่อเมื่อสมาชิกของเราทําการเคมเหรียญฮ็อกทุกครั้งตลอดไปเคลม100ครั้งเราก็รับ100ครั้งนะครับรับฮอก1ละครั้งเป็นค่าแนะนำนะครับแบบเรียลไทม์นะครับรับทุกครั้งที่สมาชิกเคลมนะครับ แนะนำตรงได้ไม่จํากัดนะครับเราสามารถสร้างลูกตรงของเราเป็น10บ0รหัสก็ได้ยิ่งสร้างฐานเยอะเท่าไหร่เรายิ่งรับรายได้เยอะเท่านั้นยกตัวอย่างนะครับในชั้นที่1มียอดเคลมเหรียญน,นะครับวันละ1นล้านฮอกเรารับทันที8ปดหมื่นฮอกต่อวันในชั้นที่1นนะครับชั้นที่2ถ้าเคลมวันละ1ล้านฮอกเรารับ4 000, ี่หมื่นฮอกต่อวันเลเวลที่3เคลม1ล้านฮอกเรารับ2องหมื่นต่อวันนะครับ เลเวลที่4เคม1ล้านฮอกเรารับ10,000ฮอกต่อวันนะครับเห็นไหมครับแบบนี้รายได้มหาศาลครับทุกครั้งที่สมาชิกเราเคมนะครับทุกครั้งนะครับย้ําว่าทุกครั้งเปรียบเสมือน matching APY นะครับหรือ matching ROI นั่นเองนะครับเห็นไหมครับมันคือการรับรายได้แบบ passive income รับตลอดทุกครั้งที่สมาชิกเคมนะครับเห็นไหมครับข้อดีของระบบที่ปรึกษากองทุนระบบ hedge fund ินเอเทที่นี้นะครับ ทำไมผมถึงแนะนํานะครับให้ทําคู่กันเพราะอะไรนะครับวันนี้นะครับการที่เรานะครับสมัครเข้ามาในแฟลตฟอร์มธุรกิจฮ็อกเซตนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับคืออะไรรู้ไหมครับเมื่อเราสมัครเข้ามานะครับในแผนที่หนึ่งะครับในแผน h a อกเซ t ตดอทนะครับเป็นแผนที่ท้าทายนักการตลาดอย่างมากนะครับเพราะอะไรเพราะมันไม่มีนะครับ ROI ให้นะครับไม่มี a p y ให้ รายได้ที่เกิดขึ้นจากแผนหน้าจะต้องเป็นเกิดจากการสมัครสมาชิกใหม่เท่านั้นนะครับเมื่อไม่เกิดการสมัครสมาชิกใหม่ก็ไม่มีรายได้นะครับเห็นไหมครับแต่ถ้าเราอยู่ในตำแหน่งโครงสร้างที่ดีโอกาสที่เราจะได้โครงสร้างจากอัพไลน์ก็มีสูงถ้าเราอัพตำแหน่งที่สูงไปติดอัพไลน์นะครับรอัพรอไม่ต้องรออัพแต่ที่นี้นะครับหากเราต้องการที่จะมีรายได้อีกช่องทางหนึ่งที่เป็นรายได้เขาเรียกว่าเป็นพาสซีบินคัมตัวหนึ่ง เป็นรายได้แบบรายวินาทีนะครับสิ่งแรกนะครับเฮ็ดเข้ามาดูที่ฮอคเคนนะครับทุกท่านจะเห็นคําว่าฮอคเคนติเก็ตนะครับฮอคเคนติเก็ตนะครับสร้างด้วย2,500ันหทอ็กหรือ1ล้านฮอคนะครับต่อการสร้างเฮดติเก็ตถึงใบนะครับแล้วทีนี้การสร้างเฮดติเก็ตนะครับมีทั้งหมด3ฟาร์มนะครับฟาร์มที่1นะครับเข้าขั้นต่ำหนใบนะครับเฮดฟาร์มหฟาร์มที่ส เข้าขั้นต่ำห้าใบเฮดฟันสองฟาร์มที่สามเข้าขั้นต่ำสิบใบเฮดฟันสามครับคิดง่ายๆครับเฮดติเกตหนึ่งใบใช้หนึ่งล้านฮอกใช่ไหมครับถ้าเราเข้าฟาร์มสามนะครับต่อใบสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่เราเข้าสิบใบเท่ากับเรามีรายได้จะเป็นรายวีทีวันละสี่หมื่นเจ็ดนะครับฮอกสิบวันห้าแสนนะครับสิบวันห้าแสนฮ็อกนะครับ 30วันก็คือล้านห้ฮอกนะครับเท่ากับเราสามารถนำ 1, หนล้าน5้าฮอกอ่ะมาสร้างเฮดิเกตเพิ่มได้อีกหนึ่งใบเห็นไหมครับหรือหากเราไม่สร้างนะครับเราก็เอาไปขายในตลาดได้เลยนะครับเห็นไหมครับรายได้ฮาร์ดเลสคือรายได้ต่อวันต่อใบนะครับหากเราเข้า10ใบในฟาร์ม3เราคูณไปเลยมี10ใบต่อใบ4794ต่อใบถ้าเข้าร้อยใบ ก็คือคูณไปเลยนี่คืออัตราการเข้านะครับ10-20-30-40นะครับเมื่อเราเคมอัปไลน์สชั้นเรารับรายได้ทันทีนะครับแบบเรียวไามค่าแนะนำตามชั้นที่ผมพูดมาตะกี้นะครับฟาร์มที่2นะครับเฮดฟัน2 4109ต่อวันต่อใบมี5ใบก็เอา4109คูณ5ใบนะครับนั่นคือรายได้ต่อวันของเรานะครับฟาร์มแรกนะครับ2739เข้าขั้นต่ำา1ใบหรือเข้ากี่เข้า ขั้นต่ำหนึ่งใบนะครับแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นหากเราอยากจะมีผลลัพธ์ที่ตอบโจทย์นะครับผมขอแนะนำฟาร์ม3นะครับและที่สำคัญคือเฮดเดเกตนะครับสามารถเข้าออกฟาร์มได้ตลอดเวลาสามารถถอนตลอดเวลาเข้าออกตอนไหนก็ได้ไม่มีเงื่อนไขในการล็อกเราพอใจที่จะพอแล้วสำหรับการสร้างสำหรับการฟาร์ม เราสามารถวิดดอร์เฮติเกตออกมาแล้วสามารถนำมาตั้งขายในมาร์ก p l เพ e ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นได้ในรเร็วๆนี้หรือขายให้กับสมาชิกในโครงสร้างทีมงานของเราที่ต้องการเฮติกเก็ตกเพื่อไปเปิดอ่เฮติเก็ตเพิ่มให้ครบ10บใบหรือหบาใบนครับสามารถขายได้ตลอดเวลาฝากตอนไหนก็ได้ถอนการฝากตอนไหนก็ได้ไม่มีเงื่อนไขในการฝากนะครับไม่มีเงื่อนไขในการฝากขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะทําตอนไหนนะครับ APY เป็นแบบดินามิกนะครับหากเล่าขายอ่ะเดี๋ยวไปดูราคาฮอกหากเล่าขายนะครับสมมุติว่าเรามีรายได้วันละห้าหมื่นฮอกเล่าขายที่ราคานะครับขายที่ราคานะปัจจุบันนะครับราคา0ู .0 นย์นะครับศูนย์จุดศูนย์ศูนย์อ่าหนึ่งเจ็ดนะครับอ่าอันนี้มันขึ้นหนึ่งแปดเยืดตามตรงนี้นะครับศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดถ้าสมมติว่ามันขึ้นมาศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่เท่ากับว่าห้าหมื่นอ่าห้าห้า สมมุติว่าเรามี1ล้านฮอกนะครับเราขายที่ราคา0.001 7เราได้2,000 2,500 TRX แต่ถ้าเราไปขายที่ราคา0.004เท่ากับเรามีรายได้เราขายเราได้ถึง3,000ันครับ3 0 0พอ่าไม่ใช่3,000ันที0 0 t r ั 5, 000, ทนทะครับหากเราขายฮอกตอนราคาสูงเราจะได้ผลตอบแทนที่สูงขึ้นเพราะ APY มันเป็นแบบ d ดินามิกนะครับราคาฮอกสูงเท่าไหร่มูลค่า APY มันจะปรับตามราคาฮอกตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราสามารถมาซื้อมาขายฮอกได้ในตลาดตลอดเวลานะครับแล้วแต่เรานะครับแล้วแต่เราเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าหากทีมงานที่สมัครเข้ามาในแพลตฟอร์มธุรกิจฮอกเซตไม่สร้างเฮดก e ตนะครับผมบอกเลยว่าเราจะต้องมีรายได้ที่มันเป็น Passive Income อยู่เสมออยู่ในแผนหลังเพราะมันเป็นการเล่นฮอกตลอดเวลาตลลามใด,ดที่ฮอกราคาต่ํานะครับ พราจะไม่มีวันราคาต่ําไปกว่านี้เลยเพราะอะไรเพราะเมื่อราคาต่ําก็จะมีสมาชิกเข้ามาซื้อฮอกเพื่อนํามาสร้างเหตเกตเพราะมันคือการสร้างไรายได้แบบพาสซีบินคมนั่นเองนะครับผมสาหรับวันนี้เองนะครับผมก็ขอฝากนะครับการแนะนําระบบเฮดฟันเหตุกเกณไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ